สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเรียนคำศัพท์ในภาษาเยอรมันนะคะคำง่ายๆที่ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีคำศัพท์ตัวไหนมาฝากบ้าง กติกาของเรานะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ นั่นก็คือทายนั่นเอง แล้วก็เขียนคะแนนไว้ข้างล่างนะคะเผื่อคราวหน้ามาทำเราจะได้รู้ว่าเรามีได้คะแนนเท่าไหร่ หรือมีคะแนนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกกันค่ะคำว่า gut นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะให้เวลานะคะ เฉลยค่ะ ดีนั่นเองเนาะ gut นะคะคำต่อไปค่ะ So เรามาดูคำต่อไปกันนะคะคำต่อไปคือคำว่า nett nett แปลว่าอะไรเอ่ย เฉลยค่ะ น่ารักนั่นเองเนาะ Du bist nett นะคะ โอเคคำต่อไปค่ะ schlecht schlecht แย่นะคะ เช่น das ist schlecht ก็คือมันแย่จังเลย นั่นมันแย่นะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ Müde müde So แปลว่าง่วงนะคะ เช่น ฉันง่วง Ich bin müde คำต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า laut laut เฉลยค่ะ นั่นก็คือเสียงดังนะคะ เช่น das ist laut นั่นมันเสียงดังจังเลยนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ lustig lustig อือฮึตลกนะคะ เช่น เธอน่ะตลก Du bist lustig คำต่อไปค่ะ Süß süß หวานนะคะ เช่น เธอน่ะน่ารักเธอหวานจังเลย Du bist süß คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า alt alt แปลว่า เก่านะคะ เช่น หรือว่าแก่ก็ได้นะคะ เธอน่ะแก่ Du bist alt <laughs> โอเค คำต่อไปค่ะ คำต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือคำว่า sauber sauber คือ สะอาดนั่นเองค่ะ เช่น บ้านสะอาด Das Haus ist sauber นะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ Kaputt kaputt So ตัวอย่างเช่นนะคะ รถพังนะคะ kaputt แปลว่าพัง Das Auto ist kaputt นะคะ โอเค คำว่า kaputt ตัวนี้นะคะ สามารถใช้เหนื่อยมากๆ แบบมาจากที่ทำงานแล้วเหนื่อยมากๆนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า ฉันเหนื่อยมากๆ Ich bin kaputt นั่นเองเนาะ โอเค คำต่อไปค่ะ Sauer sauer So แปลว่าเปรี้ยวนะคะ หรือว่าโกรธก็ได้นะคะ เช่นซุปเนี่ยมันเปรี้ยวนะคะ Die Suppe ist sauer นะคะ หรือว่าฉันโกรธ Ich bin sauer นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูประโยคต่อไปหรือว่าคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปนะคะ kalt kalt แปลว่าหนาวนะคะคำว่าหนาวเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าฉันหนาว เราจะใช้ mir นะคะ เราจะไม่ใช้ ich นะคะ Mir ist kalt นะคะฉันหนาว Mir ist kalt นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ Warm warm ตัวไหนเอ่ย โอเคค่ะ แปลว่าอุ่นนะคะ ถ้าฉันอุ่นๆ หรือร้อนๆ ก็ได้นะคะ Mir ist warm ฉันร้อนจังเลย จะถอดเสื้อกันหนาวออกแล้วนะ Mir ist warm นะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือ heiß heiß แปลว่าร้อนนั่นเองนะคะเราจะบอกว่าซุปร้อนเนาะ Die Suppe ist heiß นะคะ Die Suppe ist heiß ก็คือซุปเนี่ยมันร้อนนะคะคำต่อไปค่ะ Billig billig ได้ไหม So มาดูเฉลยกันค่ะ ก็คือไม่แพงหรือถูกนั่นเองนะคะ เช่น รถไม่แพงนะ Das Auto ist billig นะคะ So weiter teuer teuer ตัวไหนเอ่ย แพงนั่นเองนะคะ เช่น อะไรแพงดี โทรศัพท์มือถือแพง Das Handy ist teuer นะคะ โอเค เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ Böse böse ได้ไหมได้ไหม So ใจดำนะคะ เช่น เธอน่ะใจดำ Du bist böse นะคะ Du bist böse โอเค เราไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไป bunt bunt ไม่ยากไม่ยาก So มาดูเฉลยกันนะคะ อ่ะ สีสันนะคะ สีสันเช่น กางเกงสีสันหลากหลายสีจังเลยนะคะ Die Hose ist bunt. Die Hose ist bunt นั่นเองเนาะ โอเค weiter dick dick เฉลยนะคะ อ้วน เธอน่ะอ้วน Du bist dick <laughs> ไม่อยากบอกเท่าไหร่นะคะ Du bist dick นะคะ โอเค Dreckig Dreckig คืออะไรเอ่ย So มาดูเฉลยกันค่ะ สกปรกนะคะ เช่น บ้านสกปรกจังเลย Das Haus ist dreckig หรือว่ารถสกปรกจังเลย Das Auto ist dreckig นะคะ โอเคค่ะ Dumm Dumm แปลว่า โง่ค่ะ เช่น แมวตัวนั้นน่ะโง่ แมวตัวนั้นเราจะใช้ Die Katze ist dumm นะคะ ก็คือแมวตัวนั้นนั่นเองเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ปกติแล้วเขาฉลาดนะ <laughs> โอเค คำต่อไปค่ะ Schlau Schlau ว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ฉลาด schlau นั่นเองเนาะ Die Katze ist schlau นะคะ แมวฉลาดจังเลย แมวตัวนั้น Die Katze ist schlau. Klug Klug เหมือนกันนะคะ แปลว่าฉลาดนะคะ เช่น Der Hund น้องหมา ist klug นะคะ Der Hund ist klug นั่นเอง Hell Hell สว่างนะคะ เช่น ห้องนี้สว่างจังเลยนะคะ ห้องในภาษาเยอรมันคือ Das Zimmer ist hell นะคะ Das Zimmer ist hell นั่นเองคำต่อไปค่ะ Dunkel Dunkel แปลว่า มืดนะคะ เช่น Das Zimmer เหมือนเดิมนะคะ Das Zimmer ist dunkel นะคะ ก็คือมันมืด มันไม่ได้เปิดไฟนะคะ โอเค คำต่อไป elegant elegant แปลว่า หรูหรานะคะ เช่น Das Kleid ก็คือชุดนะคะ หรูหราจังเลย ist elegant นะคะ Eng eng แปลว่าคับแคบนะคะ เช่น หรือว่าคับนะคะ เวลาเราซื้อกางเกงมาเนาะ เราสามารถบอกได้ว่า Die Hose ist eng นะคะ หรือว่า Die Straße ist eng นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าคำเหล่านี้หมายความว่ายังไงกันบ้าง ใครได้กี่คะแนนนะคะ สามารถเขียนไว้ข้างล่างได้นะคะ เผื่อคราวหน้ามาทำว่าเราดีขึ้นหรือเปล่า เราจำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคำศัพท์เราต้องทบทวนอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็จะลืมนะคะ แล้วสูตรพิเศษในวิดีโอนี้ก็คือคำที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ คือคำที่ใช้กับคำกริยาที่มีชื่อว่า sein นั่นเอง Ich bin, du bist, er ist, sie ist เนาะ เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้ใครนะคะ ประธานคือใคร ฉัน เธอ พวกเธอ พวกเขาทั้งหลาย พวกเรานะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss, bis zum nächsten Mal.